พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่สองมีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณแจ็คคลีนเดย์ อังกฤษ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง โอบล้อมด้วยพระคุณของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจ เป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ คุณแจ็คคลีนเดย์เป็นพยานว่า
ดิฉันทำหน้าที่แม่บ้านมาหลายปี และกำลังเตรียมตัวเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเข้าทำงาน แต่ดิฉันมีความกังวลและไม่มั่นใจว่า พระเจ้าทรงต้องการให้ดิฉันทำงานนอกบ้านหรือไม่ ก่อนที่ดิฉันจะออกไปเพื่อสัมภาษณ์งาน ก็ได้รับจดหมาย เป็นซองที่ประทับตราไปรษณีย์จากสหรัฐอเมริกา โอบล้อมด้วยพระคุณของพระเจ้า เขียนไว้ที่มุมซองจดหมาย หัวใจของดิฉันเต้นแรง รู้สึกเหมือนพระเจ้าตรัสกับดิฉันโดยตรงว่า เจ้าถูกโอบล้อมด้วยพระคุณของเรา ดิฉันเปิดซองจดหมาย ข้างในมีสติกเกอร์ที่ดิฉันได้สั่งไว้นานมาแล้ว และมีนามบัตรของผู้ส่ง มีข้อพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า เป็นข้อพระคัมภีร์ในวันรับบัพติศมาของดิฉันติดไว้ว่า การที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว สโลแกนของเธอคือ พระคุณที่ซึ่งความอ่อนแอของเรามาพบกับความแข็งแกร่งของพระเจ้า และเธอยังได้รวมสติกเกอร์ที่ได้รับแถมมาฟรีที่เขียนว่า ดำเนินตามพระทัยของพระเจ้า ในข้อความเหล่านี้ ดิฉันได้ยินพระเจ้ากระซิบกับดิฉันว่า เราโอบล้อมเจ้าด้วยพระคุณที่เพียงพอแก่เจ้า เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น ขอให้ทำตามความประสงค์ของเรา ดิฉันไปสัมภาษณ์โดยรู้ว่าดิฉันกำลังเดินไปกับพระเจ้า ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ดังในพระคัมภีร์วันนี้ที่บอกว่า เดินกับพระเจ้าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ดังที่พระคัมภีร์ที่อ้างในวันนี้เตือนเราว่า พระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ เป็นพระกรแห่งพระคุณ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระคุณคือจุดที่ความอ่อนแอของข้าพเจ้าพบกับความแข็งแกร่งของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ต้องการกำลังใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้เสมอว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกโอบล้อมในพระคุณของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ